สวัสดีค่ะ อะไรอะลูกเหมียวเหรอลูก เหมียวเหรอคะ เหมียวเหมียว เช้าเช้า ก็จะพาน้องนาเดียออกมา ชมนก ฟังเสียงนก ตอนเช้าเช้าหน้าบ้านกัน นู่นเมียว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  นั่น เมียว นั่น เหมียวเหมียวใครเอ่ยเหมียวบ้านใครเอ่ยเมียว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  นั่น เฮ้ยเหมียวเนี่ย เมียวเมียวว่าเมียวเมียวอยู่บ้านใคร เหมียว เหมียวอยู่บ้านใครเอ่ย เมียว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  นั่น บ๊ายบายบ๊ายบายเหมียว บ๊ายบายเหมียวเหรอ เหมียว เหมียว เรียกก่อนเรียกเหมียวก่อนเหมียว เรียกเหมียวด้วยค่ะเหมียว เรียกเหมียวด้วยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เรียกเหมียวด้วยค่ะ เมียวเมียวเมียวเรียกเหมียวด้วย จ้าจ้าติดติดกิบ คุณหนู เฮ้ยคุณหนูติดกิบ คุณหนูออกมา ออกมาเลยโอ้ยแม่หนาเถ่าแต่ว่า ออกมา เหมียวออกมาเดินเล่นนะคะ โอ้ยคุณนางงาม นางสาวไทยติดกิบวสัน เหมียว เหมียวเหรอคะ เหมียวเหมียว เหมียวเหรอจ๊ะ เหมียวเหมียวจ๋า เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวจ๋า วันนี้ไม่ค่อยลมนั่น วันนี้ไม่ค่อยลมนะลูกเนาะ อากาศครึ้มๆไม่มีลมเลยจ้ะ เมียวเมียวเมียว ไม่ค่อยลมเลยค่ะ เมียวเมียวเมียวออกมาเดินเล่นเช้าเช้า เมียวเมียวเมียว เดินเล่นดูเมียวเมียวเมียว ดูเมียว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  เมียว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  พาน้องนาเดียเดินเล่นเช้าเช้า คุยกับแมวเหมียว เมียวเมียวเมียว สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ดีแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องนาเดียด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ จ้าจ้าจ้า จ้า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 